เออปอนเหนียงดูเหมือนจะไม่ค่อยมีความสุข ฉันจะไปช่วยเธอ ได้ยินมาว่าเด็กน้อยพาเด็กทารกมา เธออยากอุ้มเซียวตัวอยู่ไหม เธอเป็นเด็กที่มีโชคดี เด็กอยู่ไหน เซียวตัวอยู่ เธอกลับบ้านกับเอ้อปอนเหนียง เป็นเด็กของเอ้อปอนเหนียง ดีไหม เอ้อปอนเหนียง ฉันไม่อยากให้กับคนอื่น เด็กทารกเป็นพี่สาว เซียวตัวอยู่ เอ้อปอนเหนียงไม่มีเด็ก ดังนั้น เธอจะไม่เป็นพี่สาว ถ้าเธอไม่ให้เอ้อปอนเหนียง เป็นเด็ก เอ้อปอนเหนียงอาจจะโกรธนะ เอ้อปอนเหนียงมีเด็กทารก ฉันไม่อยากเป็นพี่สาวของเด็กทารกคนอื่น เลย เซียวตัวอยู่ เธอคิดว่าผู้ใหญ่ที่มีอายุมาก จะต้องมีเด็กอยู่แล้ว เอ้อปอนเหนียงจะไม่ให้เธอเป็นพี่สาว เธออย่าทุกข์ใจ คำพูดของเด็กน้อยมีพลังที่สุด ถ้าเกิดเป็นจริงขึ้นมาล่ะ ผ่านมาแล้ว12 ปี ยาที่ควรกินก็ได้กินแล้ว ถ้าจะมีลูกก็คงมีไปนานแล้ว ฉันว่าบางคนในชะตาชีวิตไม่มีลูก เออเกอคุณพูดอะไรอยู่ ตัวอยู่ ลูกน้อยของเอ้อปอนเหนียง อยู่ที่ไหน ลูกน้อยของเอ้อปอนเหนียง นอนอยู่ที่นี่ คุณพูดอะไร คุณบอกว่าที่นี่มีลูกน้อยอาฝนฤดูใบไม้ผลิ เด็กพูดอะไรไม่คิดสักคำ คุณก็อย่าตื่นเต้นเลย ใช่แล้ว เด็กสาวที่ถูกนำมาเลี้ยง คำพูดที่พูดออกมาก็เชื่อได้เหรอ ทุกคนบอกว่าตาเด็กๆสว่าง สามารถเห็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น ผู้ดูแลบ้าน เรียกหมอประจำบ้านมา ให้เอ้อเฉาดูหน่อย เสียเวลานี้ ฉันว่าแค่เสียเวลา เด็กพูดสักประโยค ก็เชื่อได้ ยามาหลายปี ก็เปล่าประโยชน์ ป้าจริงๆโง่ หลายปีมานี้ไม่มีลูก ยังไม่ดีเท่าคุณแม่ของฉันเลย ลูกน้อย คุณเห็นในท้องของเอ้อปอนเหนียง มีลูกน้อยแล้ว เป็นเด็กชาย หรือว่าเด็กหญิง ดูมีหมายความว่าอะไรเหรอ เซียวตัวอยู่พูดว่ามีทุกอย่าง เอ้อปอนเหนียงตั้งครรภ์ต้องเป็นฝาแฝดชายหญิงแน่นอน คุณนายหนุ่ม ท่านตั้งครรภ์แล้ว ยังเป็นฝาแฝดชายหญิงอยู่ใช่ไหม คุณพูดว่าอะไร แน่นอน คุณนายหนุ่มตั้งครรภ์คือ ฝาแฝดชายหญิงหนึ่งคนหนึ่งคน ผ่านมาแล้วหลายเดือน ยินดีด้วยนะเอ้อเย่ ฉันเฟลอีมี ลูกน้อยของตัวเองแล้ว เอ้อเฉายินดีด้วยนะ ความปรารถนาสำเร็จแล้ว เป็นเซียวตัวอยู่ที่พูดก่อน เอ้อปอนเหนียงมีลูกน้อย เซียวตัวอยู่เป็นเด็กน้อยเสริมดวงจริงๆ เซียวตัวอยู่ขอบคุณคุณ ให้เอ้อปอนเหนียง ได้รับโชคดีจากคุณ ให้กำเนิดลูกน้อยที่เหมือนคุณ ลูกน้อยที่น่ารัก เอ้อปอนเหนียงไม่ต้องเกรงใจ ฉันรีบบอกเรื่องนี้ บอกครอบครัวของฉัน ชิงจุน ฉันขอตัวก่อนนะ เซียวตัวอยู่ลาก่อน เอ้อปอนเหนียงลาก่อน ฉันจะกลับบ้านเอง คุณไม่ต้องตามแล้ว ชุนอยู่ ชุนอยู่ นี่เป็นเรื่องบังเอิญ หรือว่าเด็กคนนี้มีพลังพิเศษจริงๆ ขอแค่ไม่รบกวน แผนของฉันก็พอแล้ว ถ้าทำให้แผนของฉันพัง เด็กคนนี้ไม่สามารถเก็บไว้ได้ แม่สุขภาพเป็นอย่างไร ในช่วงไม่กี่ปีนี้ยิ่งแย่ลง รอให้ฉันบอกเอ้อเฉาข่าวการตั้งครรภ์ฝาแฝดชายหญิง บอกแม่ ให้แม่มีความสุข อย่ากังวลเกี่ยวกับบริษัทเก่า คุณดูพฤติกรรมในช่วงนี้สิ อาเหย่ก็หายป่วยแล้ว เอ้อเฉาก็ท้องแล้ว ทั้งหมดเป็นเรื่องดีทั้งนั้น บางทีโรคของแม่อาจจะดีขึ้นก็ได้ ขอให้เป็นเช่นนั้นเถอะ หนาวจัง หอมจัง ไปกันเถอะ ลิวเหย่ลิวฝูเหริน เซียวเส้าใหญ่ เซียวเสี่ยวเจีย พวกคุณมาแล้ว อาเหยียน แม่ของฉันช่วงนี้สุขภาพ ดีขึ้นบ้างไหม ดีอยู่ ขึ้นไปเถอะ คุณย่า อาเหยมาหาคุณแล้ว แม่ เรามาหาคุณแล้ว แม่ เซียวตัวอยู่ เรียกคุณย่าเร็ว คุณย่า โดโด อย่ารบกวนคุณย่าเลย คุณกำลังดมอะไรอยู่ คุณย่า บ้านของคุณหอมจัง เต็มไปด้วยกลิ่นอาหารอร่อย พวกคุณไม่ต้องสอนเด็กๆก็ได้ ปลอบฉันหน่อย ร่างกายของฉัน ฉันรู้ พวกคุณรีบไปเถอะ อย่าอยู่กับคนที่โชคร้ายอย่างฉัน อยู่ด้วยกัน จะติดโชคร้าย แม่ ท่านพูดอะไรอยู่ ท่านคือคนที่โชคดีที่สุด ท่านต้องไม่มีอะไร ใช่ค่ะคุณย่า เซียวตัวอยู่คือเด็กน้อยเสริมดวง ที่สามารถนำโชคดีมาให้ ดี พวกคุณรีบไปเถอะ หลินป้า พาเขาไปเถอะ ใช่ ขอถามคุณย่าที่เป็นเจ้าหญิง ฉันขอจูบคุณได้ไหม เซียวเสี่ยวเจีย ฉันรู้สึก อบอุ่นดี คุณย่าที่มีกลิ่นหอม อยากกัดสักคำ คุณพูดอะไรเมื่อกี้ คุณย่าที่มีกลิ่นหอม ฉันขอทานสักคำได้ไหม คุณย่าเป็นคนโชคร้าย คุณอยู่กับฉัน อยู่ด้วยกันนานแล้ว ไม่ดีต่อคุณ หลินป้า รีบอุ้มเด็กไปเถอะ ใช่ คุณย่า เซียวตัวอยู่มีพลังวิเศษ คุณก็เชื่อเธอเถอะ สีเทา รีบเข้าไปในปากเซียวตัวอยู่เถอะ เซียวตัวอยู่ช่างเป็นดาวโชคดีจริงๆ คุณผู้หญิง ท่านทันที ดูเด็กลงไปหลายสิบปีเลยนะ จริงๆ ฉันเคยคิดไว้แล้วว่า ฉันจะตายแล้ว เซียวตัวอยู่ นี่มันเด็กน้อยเสริมดวงจริงๆ คุณย่าฉันบอกแล้ว เซียวตัวอยู่มีพลังวิเศษ ฉันเคยถูกเธอปลุกขึ้นมาก่อน ตอนนี้คุณรู้สึกไหมว่า อบอุ่นเป็นพิเศษ ใช่ รู้สึกอบอุ่นมาก สบายมาก เซียวตัวอยู่ช่วยเราอย่างต่อเนื่อง เซียวเหยาและฉัน เป็นการพิสูจน์ว่าเธอมีพลังพิเศษ และบอกว่ามีคนใช้ศาสตร์ลึกลับ มาต่อต้านครอบครัวเรา ต้องซ่อนความสามารถพิเศษของเธอ มิฉะนั้นเธอจะมีอันตรายมากมาย ฉันรู้แล้วแม่ ท่านสบายใจได้ ฉันจะปกป้องน้องสาวอย่างดี หลินป้า คุณไปเอากล่องทองคำที่ฉันเคย มีค่าเอามาให้ เอามันมา ให้เซียวตัวอยู่ คุณหนู นั่นคือสินสอดของท่าน ท่านยังไม่กล้าใช้เลย ใช่แล้วแม่ เซียวตัวอยู่ยังเด็กอยู่ นี่มันมีค่ามากเกินไป สินสอดของฉันถือว่าอะไร ฉันเองเคยคิดว่าจะมีลูกสาว ทิ้งไว้ให้ลูกสาวใช้ ไม่คิดเลย คลอดลูกชายสองคน แต่ตอนนี้นะ เซียวตัวอยู่คือ หลานสาวแท้ๆของคุณย่า มา เซียวตัวอยู่ ของดีของคุณย่ากินได้ไหม แม่ เวลาก็ไม่แล้ว เรากลับกันก่อน ไว้วันหลังจะมาเยี่ยมท่านอีก ท่านพักผ่อนให้ดีนะ ลาก่อนคุณย่า มา หลินป้า เรื่องที่ฉันสามารถยืนได้ ไม่มีใครพูดได้ หลินป้า เรื่องที่ฉันสามารถยืนได้ ไม่มีใครพูดได้ ฉันกลัวว่าจะมีคนทำอะไรอีก คุณผู้หญิง เซียวตัวอยู่ เป็นเด็กน้อยเสริมดวงจริงๆ ไอ้ที่น่ารำคาญ เด็กสาวนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ที่บอกว่าจะโชคร้าย ทำไมที่นำมาทั้งหมดกลับเป็นเรื่องดี เตอร์ไททา ท่านเป็นอะไรไป เซียวตัวอยู่อยู่ไหน เซียวเสี่ยวเจีย ถูกภรรยาของหลิวเย่และบุตรชายพาไปพบคุณย่าแล้ว แม้แต่ฉันยังไม่เคยพบคุณย่า เด็กสาวป่าเถื่อนคนนี้ มีคุณสมบัติอะไรมา อะไรคือคุณผู้หญิงน้อย ไม่รู้มาจากไหน แค่เด็กสาวที่นำโชคเท่านั้น บ้านจ้างเกตที่สุด คนแปลกหน้าที่มาจากที่ไม่รู้จัก โดยเฉพาะคุณย่า ฉันเห็นว่าหลิวเย่ก็เริ่มงงเหมือนกัน ดันพาเด็กสาวที่นำโชคคนนั้นมา ไปพบคุณย่า แน่นอนว่าจะทำให้คุณย่าไม่พอใจ ภรรยาของหลิวเย่ หลิวเย่คุณย่าช่วงนี้ สุขภาพเป็นอย่างไรบ้าง ก็อย่างนั้นแหละ หยานเหมย ฉันจำได้ว่าคุณเคย ขอให้กลับมาพร้อมกับพระโพธิสัตว์หยกขาว ทำไมไม่เห็นคุณไหว้เลย ฉันรู้สึกว่าไม่ค่อยได้ผล ก็เลยเก็บไว้ คุณเพิ่งเชิญกลับมาเมื่อวานนี้ ก็ถูกคุณส่งกลับบ้าน ใช้เสริมค่าใช้จ่ายในบ้าน ทุกครั้งก็เอาของในบ้าน ไปขายเพื่อหาเงิน น่ารำคาญจริงๆ เอออีไทย ฉันให้ของคุณ คุณอย่าเอาของในบ้าน ไปขาย พี่ชายจะโกรธ นี่ไม่ใช่ของยุคชิงเหรอ ของเก่าล้ำค่าหรือ ถ้าเปลี่ยนสิ่งนี้ บ้านเกิดในชาตินี้ ก็ไม่ต้องกังวลอีก นี่คือของที่คุณย่าส่งให้ ของของเซียวตัวอยู่ คุณไม่มีสิทธิ์เอา อะไร นี่คือของที่คุณย่าส่งให้ สินสอดที่พกติดตัว นี่มันยังไง คุณย่ามองว่าเซียวตัวอยู่มีโชค ก็เลยเอาสิ่งนี้ มอบให้เซียวตัวอยู่เป็นของขวัญต้อนรับ ของของคุณย่า เธอจะเอาไปแบบนี้ได้ยังไง มาม่า ทำไมถึงนึกขึ้นได้ เอาของไปให้เอ้ออีไทสิ เพราะพี่ชายไม่ค่อยมีความสุข เซียวตัวอยู่อยากให้พี่ชายมีความสุข เซียวตัวอยู่ แค่เธอมีความสุขพี่ชายก็มีความสุข ของที่คุณย่าส่งให้เธอ เธอไม่ต้องเอาไปให้คนอื่น ถือไว้เองก็พอ เด็กที่ถูกซื้อมา เด็กน้อยที่ไม่มีใครต้องการ คุณย่ากลับมามอบให้ด้วย ของขวัญที่มีค่าเช่นนี้ ฉันแต่งงานเข้าบ้านจ้านมาหลายปี ยังไม่เคยเห็นหน้าคุณย่าเลย ยิ่งไม่ต้องพูดถึงของขวัญต้อนรับ เอ้อเย่าถึงแล้ว ลิวเย่ ขอบคุณที่มีเด็กน้อยเสริมดวงในบ้านคุณ พี่สะใภ้ของเธอ ตั้งท้องจริงๆ ครั้งนี้ฉันมาที่นี่เพื่อขอบคุณพวกคุณโดยเฉพาะ เออเกอพูดเล่น เด็กๆก็พูดไปเรื่อย จะมีเด็กเสริมดวงอะไรล่ะ ใช่แล้วเด็กยังเล็กอยู่ จะไปรู้เรื่องพวกนี้ได้ยังไง ได้ยินว่าอาเย่กำลังเรียนขี่ม้า ฉันนะ เลือกม้าดีๆมาสัก2-3 ตัว นำมาที่นี่ วานวาน พาไปหาพี่ชายของเธอ ไปดูที่สวนหลังบ้านกันเถอะ คุณย่ากลับส่งสินสอดให้กับเด็กสาวที่นำโชคคนนี้แล้ว ฮึมฉันไม่สนหรอกว่าเธอจะเป็นเด็กน้อยเสริมดวง หรือจะเป็นดาวอะไร ตำแหน่งเจ้าของเรือ ไม่มีใครหยุดฉันได้ โกเกอร์ เรามาดูกันเถอะ ทำไมเธอถึงตามมาด้วยล่ะ เธอเป็นน้องสาวของฉัน แน่นอนอยู่แล้ว พี่ มีม้าตัวหนึ่งที่ซิลานซื้อมา สวยมากเลย จะไปดูไหม เซียวตัวอยู่อยากดูม้าตัวเล็กไหม อยาก เธอเป็นเด็กน้อย จะไปรู้เรื่องม้าอะไร เธอก็เป็นเด็กเหมือนกันไม่ใช่เหรอ พี่ ฮ่าฮ่าอาอารู้สึกไม่สบายเลย มีอากาศที่ชั่วร้ายตลอด กำลังดูดพลังชีวิตของฉัน ม้าตัวเล็กก็พูดเอง ว่าตัวมันมีอากาศที่ชั่วร้าย สิ่งนี้จะนำโชคร้ายมาสู่คน เธอชื่อสาลี่ พ่อและพี่สาวของเธอ เป็นแชมป์ม้าสายพันธุ์ซิลาน เก่งมากเลย คุณชายและคุณหญิง ม้าตัวนี้มีนิสัยไม่คงที่อย่างมาก และมีพลังทำลายล้างที่น่าทึ่ง เพิ่งจะอายุได้แค่ปีเดียว ก็เคยมีประสบการณ์ทำร้ายคนมาแล้วหลายครั้ง พวกคุณต้องระมัดระวังความปลอดภัยนะ ระวังให้มากๆ ฮึมดีที่สุดคือให้กับเด็กสาวที่น่ารำคาญคนนี้ ใครให้เธอตามพี่ชายอยู่ตลอดล่ะ อะ อะไรนะ นี่มันเป็นไปไม่ได้ ไม่คิดเลย ซาลี่ก็ไม่ได้ดุขนาดนั้นนะ ซาลี่ชอบกินแครกไม่ชอบให้คนอื่นสัมผัสเธอ แม้แต่ฉันก็ไม่เคยสัมผัสเธอเลย ใครพูดว่าฉันไม่ชอบ เด็กน้อยเสริมดวงรีบสัมผัสฉันหน่อย ช่วยไล่อากาศที่ชั่วร้ายออกไปให้ฉันหน่อย ได้เลยฉันจะช่วยกินมันให้ เด็กสาวที่น่ารำคาญ เธอพูดกับใครอยู่ล่ะ ซาลี่ไม่ชอบให้คนอื่นสัมผัสเธอ เธออยากหาความตายหรือไง ระวังให้มากๆ ซาลี่เธอน่ารักมากเลย ซาลี่ชอบแค่ฉันเท่านั้น ฮึ่มฉันให้เด็กน้อยเสริมดวงลูบหัวแค่คนเดียว คนอื่นไม่คู่ควร ซาลี่ มาเถอะ ให้เธอกินแครอทอที่เธอชอบที่สุด ใช่ ซาลี่รีบมาเถอะ อย่าไปเล่นกับเด็กสาวที่ดื้อรั้นคนนั้น แค่รอเธอกินเมื่อไหร่ก็ได้ เด็กน้อยเสริมดวงสามารถทำได้ทุกเมื่อ สามารถสัมผัสได้ไหม ฉันซาลี่ไม่โง่นะ ซาลี่ที่ตายแล้ว ฉันไม่ชอบเธอแล้ว รีบมาขี่ฉันเถอะ ฉันขี่ได้ง่ายมาก อ้าคุณหนู นี่มันอันตรายเกินไป ถ้ามีอะไรเกิดขึ้น ฉันจะไม่สามารถหลีกเลี่ยงความผิดได้ ซาลี่ไม่ส่งคนแล้ว เอามันกลับไป คืนนี้ไม่ให้มันกินข้าว ไม่ให้ฉันสัมผัสเจ็บ อย่าให้มันกินข้าวตลอดไป ให้มันอดตาย พี่ชาย อย่าให้ซาลี่อดอาหาร อดอาหารแล้วท้องจะปวด วานวาน วานวาน เอออูพูดว่า ม้าตัวนี้เป็นของขวัญให้เรา คุณจะพูดแบบนี้ไม่ได้ ไม่ได้ ฉันบอกว่าสาลี่เป็นของฉัน มันคือของฉัน ไม่ให้เด็กสาวที่นำโชค วานวานพ่อ พ่อ เกิดอะไรขึ้น ฉันจะพาสาลี่กลับไป ไม่ให้พี่ชาย ฉันกับอาจารย์ต่างให้มาตัวนี้ สากมันตลอดวันตลอดคืน ใครได้มันไป ใครก็จะโชคร้าย ฉันจะไม่พามันกลับบ้านหรอก ยังไงคุณก็ไม่สามารถขี่ม้าได้ ไม่ดีกว่าหรือที่จะให้พี่ชายไป ฉันไม่เอา พาบุตรีกลับไป ให้เธอเงียบสักพัก ไม่เอาฉันไม่เอา ไม่เอา พี่ชาย พี่สาว ไม่ให้สาลี่หิว เราไม่เอาสาลี่แล้วนะ ขึ้นม้าตัวนี้ถูกเตรียมไว้โดยเฉพาะสำหรับพวกคุณ ไม่ต้องการ มีเรื่องดีแบบนี้ที่ไหน สวัสดี ที่บ้านนี้ก็ไม่มีใครชอบขี่ม้า วานวานออยากขี่ม้า รอให้เธอโตขึ้น ฉันจะไปซื้อม้าตัวใหม่ให้เธอ อาเหย สาลี่เธอพาไปเถอะ อันนี้เหรอ ถือว่าเป็นเอ้อป๋อน ขอบคุณน้องสาวที่ส่งให้พวกคุณ ขอบคุณเอ้อป๋อน ดีใจแล้ว รอเธอถูกม้าตัวนี้ จนวันนั้น ฉันยิ่งดีใจ ม้าตัวนั้นของพ่อ ม้าที่เอ้อป๋อนให้เรานี่แหละ มีจิตวิญญาณมากเลย ไปดูให้ดี จ้านซือหางไปตายซะอาฉันควบคุมตัวเองไม่ได้แล้ว เด็กน้อยเสริมดวง เซียวตัวอยู่ อะไรนะนี่มันเป็นไปไม่ได้ ของอร่อยสีดำๆฉันจะมากิน อิ่มมากแล้วกินไม่ลงแล้ว เซียวตัวอยู่เธอไม่เป็นไรใช่ไหม พ่อหนูเวียนหัว คุณพ่อกอดหน่อย กลับห้องไปพักเถอะ หลิวตี้ ตอนกลางคืน งานมั่นของหลานชายผู้ว่าการ เธออย่าลืมนะ ได้ค่ะเออเกอร์ เด็กสาวป่าเถื่อนคนนี้ หรือว่าเธอมีของดีจริงๆ ดีที่ฉันมีแผนสำรอง เด็กสาวป่าเถื่อนเวียนหัวไปไม่ได้ จ้านซือหางจ้านเซียวเหา ฉันดูในงานมั่น ใครจะปกป้องพวกคุณ เซียวตัวอยู่เป็นยังไงบ้าง เพิ่งเรียกหมอมาดูแล้ว ไม่มีอะไร จากนี้ไปที่บ้านเออเกอร์ เราต้องระมัดระวังหน่อย ถึงเซียวตัวอยู่จะมีความสามารถ แต่ยังเด็ก ยังไม่เข้าใจการปกป้องตัวเอง ถ้าหากมีคนค้นพบเบาะแส ก็ย่อมจะทำให้เธอได้รับอันตราย ฉันรู้แล้ว ที่รัก เธอรีบไปจัดการเถอะ คืนนี้ไม่ใช่จะไปเข้าร่วม งานมั่นของหลานชายผู้ว่าการหรือ แม่ เจ็บเจ็บ เจ็บตรงไหน พี่เลี้ยงอยู่ไหน พวกคุณทำอะไรกันอยู่ รีบไปเรียกหมอเถอะ คุณหนูได้รับบาดเจ็บ เซียวตัวยูเป็นอะไร ไอ้บ้าเอาม้าตัวนั้นมาหั่นซะ กล้าทำร้ายเธอ อย่าหั่นซาลี่ ซาลี่คือเพื่อนของเซียวตัวยู เพื่อนของเขา คุณหนูยังอายุน้อย ไม่สามารถตรวจสอบได้จากการสัมผัส ว่ามีการบาดเจ็บที่กระดูกหรือไม่ ยังต้องการการตรวจสอบที่ละเอียดมากขึ้น ที่รัก ถ้าไม่อย่างนั้นเธอไปงานเลี้ยงก่อนเถอะ ฉันจะอยู่ที่นี่เสี่ยวตัวอยู่ ดี ฉันอยากได้พ่อ อย่าไป ดีดีดี ดูโอดูโอบาดเจ็บศูนย์ คาดว่าน่าจะงอแง ไม่อยากให้เธอไป แต่เป็นงานมั่นของหลานชายผู้ว่าการ ถ้าไม่ไปก็คงไม่ดี งั้นเธอก็ไปเถอะ อย่าไปนะ คุณพ่อไม่ไปนะ คุณพ่อของเสี่ยวตัวอยู่ต้องการเธอ อย่าไปเลย ให้ฉันไปแทนเธอดีกว่า พี่ชายก็ไม่ให้ไป พวกคุณก็ห้ามไป ช่างเถอะช่างเถอะ เซียวตัวอยู่ได้รับบาดเจ็บ บาดเจ็บหนักขนาดนี้ พวกเราทุกคนอยู่ที่นี่ อยู่เป็นเพื่อนเธอเถอะ ช่างเป็นเด็กงอแงจริงๆ เธอเอาของขวัญไปด้วยนะ ไปงานเลี้ยงช่วยฉันขอโทษหน่อย บอกว่าในบ้านมีเรื่องด่วน ต้องจัดการ ใช่ คุณนายหลิวเย่ คุณหนูแค่ได้รับบาดเจ็บที่ผิวหนัง ไม่ได้กระทบกระเทือนกระดูก ดี ฉันรู้แล้ว ลงไปเถอะ ใช่หลิวเย่ งานมั่นเกิดเรื่องแล้ว มีมือสังหารแอบเข้าไปในห้องจัดงาน กดระเบิด ผู้ว่าการถูกระเบิดตายทันที ซีเย่ถูกยิงที่หน้าอก ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลกำลังช่วยชีวิต ชีวิตหรือความตายยังไม่แน่ชัด อะไรนะ ที่รัก ยังมีเซียวตัวอยู่ที่ไม่ให้เราไป ไม่อย่างนั้นพวกเรา เซียวตัวอยู่ จริงๆแล้วเป็นของครอบครัวเรา เด็กน้อยเสริมดวง พ่อกับแม่กำลังพูดอะไร เซียวตัวอยู่ฟังไม่เข้าใจ คืนนี้ฉันจะไปดูซีเย่อาจจะไม่กลับมา เธอไม่ต้องรอฉันแล้ว คุณพ่อสร้อยข้อมือเส้นนี้เสี่ยวตัวอยู่เคี้ยวมาแล้ว ที่สามารถนำโชคดีมาให้ ดี ฉันรู้แล้ว ซีเฉาซีเกอร์สถานการณ์เป็นอย่างไร กระสุนถูกยิงเข้าที่หัวใจ หมอบอกให้เตรียมใจให้ดี พ่อ คุณปู่ สถานการณ์เป็นอย่างไรบ้าง ฉันไม่รู้ ต้องรอให้การผ่าตัดเสร็จ ขอโทษคุณชายสงคราม เราได้พยายามอย่างเต็มที่แล้ว